โมหวานอร่อย
อาด ผู้ใดล่ะ
ละมอนคนงามเบิ่งเรียบร้อยพาคิดโก ที่โด่งดัง
รับบอบอส
และคิดถึงพี่ร้อยครั้งสาวคำละกำจิต
ผู้ใดว่าได้ใส่ละนี่เสียงผู้ใดละนี่
สาวบอกสะก่อน
บ่รับบ่รับมันสิว่าชนะอุ๋งอิง
อย่าเฝ้า เล่งผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึง บ่มี เว้น ตกตอนเย็นเฮาไปไหว
โอ้ยเย็นคักแท้
ธาตุพระอานนท์บนกับพี่ และชวนน้องวังลำชี ไหว้พระธาตุกองเขาน้อย ยังจำได้ แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อม โอ้ย ละนา
เสียงเนี่ย
คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนที่เป็นมาปวงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเรา จากมาเมืองเราบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาเคนเอ้ยบอกรักยังเคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธรภาพอย่างติดตาคิดถึงทุกครานอนเดือ ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมีใหม่ใจเอิญพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมีใหม่สัญญางานบุญบังไฟว่าหักเขาแพงคนเดียวบ่เลี้ยวเลี้ยวสาวอื่นหญิงใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้แล้วก็แม่นใส่หมอน คิดถึงคนยโสธรหลับตาลงนอนยังเจออยู่รู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโส ธร จับซ้อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดในปากจับซ้อนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดในปากเขาดังเราประมันคิดมากคิดถึงหนุ่มยาโสธรตรงน้ำมันเทพแก้มของพี่ยานบางไฟเฮาแลนทีนี่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ไปโลนซอนอยู่ห่มบักขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรเอาวอนอยู่หลายมือ อยู่หลายมือ
ตอนนี้พี่น้องกำลังชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ 7,000 กว่าท่านนะครับพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
7,000 กว่าท่าน ครับผม
วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษ
วันนี้เป็นพิเศษ
สาวน้อยเพชรแพงบุกทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
โอ้โห
นะครับมื้อนี้โอนเข้าบัญชีนะครับของพี่จอนนี่เลยนะครับเข้าไปทางเพจสาวน้อยเพชรแพงนะครับปัก
อาจารย์คะอีกเพลงหนึ่ง
ครับปักหมุดให้เรียบร้อย
หมุดไว้แล้วเรียบร้อย แมนพี่น้องเฮ้านะครับ
ครับผม
7,000 กว่าท่านที่กำลังเบิ่งกันในขณะนี้นะครับรีบๆเข้ากลุ่มอีกว่าจะกี่นาทีแล้ว
แมนบกี่นาที
ผลงานการแสดงก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้มีเพลงอะไรมาฝากวันนี้
ครับ
ยืนหนึ่งมันเขาเอาคือว่าบ่มีค่ะ
ยัง
โอเค
โอเคได้นั่นไหมประมาณผงชูรสตาชดาได้นั่น
เออ
อันนี้โอเค
<laughs>
ว่าเป็นหยังค่ะอาจารย์ดนตรีก็พากันตีนหัวอะไรเนี่ย
ฝากพี่น้องน้ำเนียวันที่ 21 เพลงใหม่อุ๋งอิง
ครับ
ค่ะฝากผลงานเพลงใหม่เลยเด้อค่ะเด้
อาจารย์นักดนตรีพากันไปยังอุ้งอิงคือถามมาคือพากันเอาผ่านน้ำไม่ติดหน้าผากสั้น
อ
ฮะ เป็นเม่นโอ้ย
โอ้
ตีนหมองนั่นบ่
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่ผมจะแจ้งพี่น้องเป็นทางการ
สร้างผสมน้องหัก
วันที่
นะ
21 9โมงเช้า
ปล่อยวันที่ 21ค่ะ
โอ
ประมาณ9 นาฬิกา
้
ฝากพี่น้องคนละแชร์แล้วกับเพลงไอ้ผลงานใหม่ของน้องโซเฟียนำโคเวอร์
คนละแช่คนละแช่
เพลง
cover
ตัวแฟนมาจากไหนวันที่ 23 9โมงเช้าที่
3 วัน 3 วัน 8 ล้านวิว นี่ทั้ง TikTok นะครับแล้วเพิ่นก็สิปล่อยออกมาน้อง
อัน TikTok
เนี่ย
โซเฟีย
พอเพลงหลาละพ่อ
เพลงหลักก็21นี่ดิ
21นั่นเอง
โมเมนต์อีกเพลงหนึ่งไหมพ่อ
นั่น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 
มันก็ฮอดคิวมันไปตามคิวละหนู
แล้วบอกให้หลานสอบไว้แท้อะ
ทั้งเพลงสปอนเซอร์อีกนี่จอล่ออยู่ทั้งสิไอ้ยังก็กระต่ายมาอีกอยู่พุ่นน่ะ
เออ อ้วนอ่ะ
กระต่ายหยังอีก
กระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
เอามายืนก็ยืน
ยืนค่ะ
พี่น้องนะครับ 7,000 กว่าท่านตอนนี้นะครับ ซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิดนะครับซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มปิด
7,000กว่าท่านตอนนี้ ครับ มื้อนี้ม่วนกันแน่นอน
ไป แมน
ครับสนุกสนานสไตล์สาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างสรรค์ความม่วนซื่นกับพี่กับน้องมาครับผมเข้ากลุ่มปิดได้เลยเข้ากลุ่มปิดรอเลย
เอาแล้ววงสองละพ่อ
โอ้ยมันหอด
พ่อโจวงสอง
ไอ้มันนอนก่อน
พ่อโจให้หลาไปอยู่บ่
พ่อโจคือบ่บอกเนาะ
เอาพ่อโจก็เงียบ
สั่งผสมน้อง
อ่ะเอียงก่อน
พ่อให้หลาไปอยู่วงสองบ่
ไปอยู่วงสอง
แมน
ปลาพาออกคนละครึ่งที่ไหน
เอาไปวงละครึ่งเลย
ไปเลยค่ะอาจารย์